สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมนางสาววิไลนิกสวัสดีแผนกช่างกลโรงงาน นายพินิจโยปางรหัสนักศึกษา 5521020204ครับ
ผมนายวุฒิชัย ระวังเหตุครับรหัสนักศึกษา 542102001 6ครับ
ผมนายปิยพล ภูมิพานิชครับรหัสนักศึกษา 542102001 0ครับ
ครับวันนี้นะครับมานำเสนอเครื่องดูดฝุ่นในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ ประวัติความเป็นมาของเครื่องเราคือ เอาละครับในขณะนี้มี โรงงานอุตสาหกรรมเกิดขึ้นเป็นจำนวนมาก ในโรงงานอุตสาหกรรมจะมีฝุ่นละออง อยู่ตามพื้น จึงต้องใช้แม่บ้าน ในการทำความสะอาด จำนวนหลายคนเพราะพื้นที่ ในการทำความสะอาดนั้นมีพื้นที่มาก เราจึงได้คิดค้นเครื่องดูดฝุ่นในโรงงานอุตสาหกรรมขึ้นมา
อุปกรณ์
อุปกรณ์ของ เรานะครับมี blower นะครับ
มอเตอร์
มอเตอร์นะครับ
1/4 แรง
1.4 แรงครับ มูเล่ขนาด2นิ้วนะครับมาขับมูเล่ขนาด2นิ้ว ส่งกำลังมาที่สายพาน สายพานจะส่งกำลังมาที่ มูเล่ขนาด3นิ้ว มูเล่ขนาด3นิ้วนี้จะไปขับแปรงข้างใน เพื่อทำการปัดฝุ่น
และใช้ blower ในการดูด
blower นะครับจะดูดฝุ่นจากในห้อง ที่แปรงปัดขึ้นมาเข้ามายังท่อนี้
เพื่อลงไปในถังครับ
เพื่อลงมาในถังเก็บฝุ่นของเรา ถังเก็บฝุ่นของเรานี้ข้างในจะมีผ้านะครับ มีผ้าอยู่ผ้ากองฝุ่น และ ช่องตรงนี้คือช่องระบายอากาศนะครับเวลา blower ดูดขึ้นมา ลมในถัง จะไปดัน ลมที่ blower ดูดเข้ามาทำให้ blower ไม่มีแรงในการดูดฝุ่น ครั้งต่อไป เราจึงต้องเจาะถังขึ้นมาเพื่อระบายอากาศ นะครับ และ ข้อของเราสามารถถอดได้ นะครับ เพราะเมื่อดูดฝุ่นเสร็จแล้วเราสามารถถอด เอาฝุ่นข้างในเอาไปทิ้งได้สามารถถอดได้2วิธีคือ ถอดฝาออกมา ถอดฝานะครับแล้วก็ถอดฝุ่นเอาถุงกรองออกมาทิ้งได้ นะครับนี่ครับถุงกรอง ไม่ต้องไง แล้ววิธีที่2นะครับคือ เมื่อฝุ่นมีจำนวนมากเราสามารถ ถอดประตูเปิดประตูมาและยกถังออกไปทิ้งได้ นะครับ
แล้วก็จะเริ่มทำการทดลองให้ดูนะครับ
ผลการทดลองนะครับ นี่ครับ คือผลของการดูดฝุ่นนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ นี่คือหลังดูดและนี่คือก่อนดูดนะครับ ครับผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับหลังจากนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์ ที่ปรึกษาโครงการนะครับอาจารย์ชูชาตินะครับ จุลพันธ์นะครับอาจารย์ชูชาติจุลพันธ์นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ